สวัสดีครับผู้ชมครับกลับพบกันอีกครั้ง TomStory Car X Lifestyle นะครับมาใน EP นี้นะครับเรามาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่จาก Mercedes-Benz นะครับที่จะมาเติมเต็ม portfolio ของความเป็น EV หรือว่ารถไฟฟ้า 100% จากทาง Mercedes-Benz คราวนี้นะครับมาในรูปแบบของ SUV อย่างเจ้าคันนี้เลยครับ Mercedes EQB เจ้าคันนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามทอมไปลุยกับเจ้าคันนี้พร้อมๆกันเลยครับ
So lost. So tired. So lost.
Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับเติมเต็ม EV Portfolio ในไทยอีก 3 รุ่น ประเดิมนำเข้า EQB 250 AMG Line ครับ Mercedes-Benz นะครับได้เผยยอดขายทั่วโลกนะครับแตะ 2 ล้านคัน โชว์ตัวเลขรถพลังงานไฟฟ้า 100% แบรนด์ Mercedes EQ โตขึ้น 124% SUV รุ่น EQA และ EQB มาแรงในตลาดโลกครับ ดังนั้น Mercedes-Benz ประเทศไทยจึงไม่รอช้าครับ หยิบนำเจ้า EQB 250 AMG Line ยนตกรรมพลังงานไฟฟ้าแบบ 100% ภายใต้แบรนด์ Mercedes EQ รุ่นล่าสุดที่ผลิตและนำเข้าแบบ CBU นะครับ มาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย มาพร้อมรูปแบบตัวถังแบบรถ SUV ที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ GLB โดย EQB ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ด้วยขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ PSM ครับ ที่ให้พลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 385 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลา 8.9 วินาที ในด้านของแหล่งพลังงานครับ รถยนต์คันนี้ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนแบบแรงดันสูง มีความจุแบตเตอรี่ 66.5 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด 460 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับการชาร์จไฟฟ้านะครับ EQB รองรับการชาร์จกระแสตรง DC ได้สูงสุด 100 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จจาก 10% ถึง 80% เพียง 32 นาที และรองรับการชาร์จกระแสสลับ AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จจาก 0 ถึง 100% ในระยะเวลา 6 ชั่วโมง 50 นาที โดยมาพร้อมกับ Mercedes-Benz Wallbox Home รุ่น 2.0 ที่มาพร้อมระบบป้องกันฝุ่นกันน้ำ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการชาร์จไฟฟ้า และอัปเดตซอฟต์แวร์ได้แบบ OTA Over the Air ผ่านแอปพลิเคชัน Mercedes Me อีกด้วยครับ นอกจากความโดดเด่นของการเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ที่สามารถมอบประสบการณ์การขับขี่แบบไร้มลพิษแล้วนะครับ เจ้า EQB ยังมาพร้อมการดีไซน์ที่แฝงไว้ด้วยความหรูหรา ตามแบบฉบับของแบรนด์ Mercedes EQ นะครับ รวมถึงความสะดวกสบายที่มากับมิติตัวถังขนาดใหญ่นะครับผม โดยด้านการออกแบบภายนอก EQB มีการตกแต่งรอบคันแบบ AMG Body Styling มาพร้อมกระจังหน้าแบบ Radiator Grille พร้อมแถบคาดกระจังหน้าโครเมียมแบบ Twin Blade ที่ดีไซน์รับกับโลโก้ดาว 3 แฉกของ Mercedes-Benz ได้อย่างลงตัว ต่อเนื่องด้วยโคมไฟหน้าความละเอียดสูงแบบ LED High Performance ตกแต่งเส้นสายไฮไลท์สีฟ้า แสดงถึงการเป็นรถในตระกูล Mercedes EQ ครับ และมีการติดตั้งระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ พร้อมติดตั้งราวหลังคาอลูมิเนียมสไตล์รถอเนกประสงค์ และล้ออลลอยดีไซน์สปอร์ตจาก AMG แบบ Multi Spoke ขนาด 20 นิ้วครับ ในส่วนของด้านการออกแบบภายในนะครับ EQB 250 AMG Line มาพร้อมนวัตกรรมและความสะดวกสบาย สะท้อนความหรูหราและความสปอร์ตทั่วทั้งห้องโดยสาร ด้วยการดีไซน์แบบ AMG ตั้งแต่คอนโซลหน้าที่ตกแต่งแบบอลูมิเนียม look นะครับ ไปจนถึงเบาะนั่งสไตล์ AMG ที่หุ้มด้วยหนังอาร์ติโก ตัดสลับกับ micro-cut ไมโครไฟเบอร์สีดำ พร้อมพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง Nappa นะครับ และแป้นควบคุมการคืนพลังงานไฟฟ้าแบบ Paddle Shift ครับ ในด้านของฟังก์ชันการทำงานความบันเทิงนะครับ EQB มีระบบการแสดงผลและระบบควบคุมฟังก์ชันการใช้งาน ด้วยหน้าจอแสดงผลความละเอียดสูงสุดแบบ All Digital Instrument Display ขนาด 10.25 นิ้ว และหน้าจอแสดงผลบริเวณคอนโซลกลางขนาด 10.25 นิ้วเช่นเดียวกัน โดยมีการติดตั้งระบบ Infotainment ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างระบบ MBUX 6 ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันการทำงานภายในรถได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ อีกหนึ่งความโดดเด่นของ EQB นะครับนั่นก็คือความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์แบบฉบับรถ SUV ครับ โดยมีความจุสัมภาระสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,710 ลิตร พร้อมติดตั้งฟังก์ชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารมากมายนะครับ ทั้งระบบปรับเบาะแบบไฟฟ้าที่มาพร้อมระบบหน่วยความจำแบบ Memory Seat ทั้งเบาะผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแยก 2 โซนแบบ Thermotronic ครับ พร้อมการควบคุมระบบปรับอากาศผ่านสมาร์ทโฟน ระบบไฟ Ambient Light 64 เฉดสีที่สร้างบรรยากาศให้กับห้องโดยสาร หลังคา Panoramic Sunroof เลื่อนเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ระบบเปิดปิดฝากระโปรงท้ายอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้มือ ระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงการติดตั้งระบบชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายสำหรับที่นั่งด้านหน้าอีกด้วยครับ EQB 250 AMG Line ครับมีการติดตั้งระบบความปลอดภัยนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกเส้นทางครับเรียกได้ว่าได้เสริมระบบความปลอดภัยขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยการนำรถเข้าจอดอัตโนมัติ พร้อมกล้องแสดงภาพด้านหลังขณะถอยจอด ระบบรักษาระดับความเร็วนะครับ ระบบดูดซับแรงสั่นสะเทือน ระบบช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบแจ้งเตือนยานพาหนะขณะเปิดประตูรถ และระบบแสดงสถานะลมยางพร้อมระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Mercedes EQB นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถไปดูตัวจริงกันได้กับงานบางกอก International Motor Show ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับที่บูธ A19 นะครับสนนราคาของเจ้าคันนี้นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับเปิดมาที่ 3,20,000 บาท อย่าลืมครับ ไปสัมผัสตัวจริงกันในงานบางกอก International Motor Show วันนี้ TomStory Car X Lifestyle ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่ EP หน้า วันนี้ไปละ สวัสดีครับ
I don't ever wanna give a fuck.